สวัสดีจ้า วันนี้เรามาทำต้มยำกระดูกอ่อนนะจ๊ะ อยากซดน้ำฮ้อนๆจ้ะ เราก็เตรียมเครื่องเลยจ้า พริกหอมกระเทียมใบมะกรูด ตะไคร้ ครัวแล้วแต่โย่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เห็นอะไรก็จับใส่จับใส่จ้ะ เครื่องไม่เคยครบสักทีจ้ะ ขาดอันนู้นขาดอันนี้ รอบนี้เหมือนจะขาดหอมใบเลื่อยจ้ะ จับใส่ไปเรื่อยจ้ะ ตามเรื่องตามราวจ้ะ เตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โขลกพริกก่อนจ้า แล้วแต่สูตรนะจ๊ะ สูตรใครสูตรมันจ้า ใส่หอมใส่กระเทียมโขลกจ้า บางทีเขาก็ทุบบางทีเขาก็หั่น แต่โย่อยากตำจ้า เตรียมเครื่องเสร็จแล้วจ้า กระดูกหมูตอนใหญ่ๆเลยจ้ะ ตั้งน้ำแล้วก็ใส่เกลือจ้า พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องลงไปเลยจ้า หอมกระเทียมตะไคร้ใบมะกรูดพริก ข่า ใส่กระดูกหมูลงไปเลยจ้า เน้นน้ำเยอะๆจ้ะ ซดน้ำแซ่บๆ แล้วเราก็ใส่มะขามเปียกจ้ะ ใส่ผงชูรส รสดี น้ำปลา เรียบร้อยแล้วจ้า ตอนใหญ่ๆเลยจ้า อันนี้เป็นต้มปลาแห้งตั้งแต่เมื่อวานจ้ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ แทะกระดูกดังกรอบกรอบกรอบ เสียดายจ้ะที่มันไม่มีเสียง มีเสียงไม่ได้จ้ะ คุณสาเปิดเพลงดังลั่นเลยจ้ะ เพลงเข้าคลิปเดี๋ยวไม่มีรายได้จ้ะ ต้องลบเสียงออกหมดเลยจ้ะ เฮ็ดคลิปยามใดยามนั่นจ้ะ โอ้ยเห็นกระดูกอ่อนแซ่บๆจ้ะ อยากให้ได้ยินเสียงจังเลยจ้ะ กวบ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  เสียงนี่ดีจังเลยจ้ะ ชิ้นเดียวอยู่จ้ะ ตอนเดียวอิ่มคาบจ้ะ เห็นกระดูกเพลินเลย พ่อใหญ่เรามักเปิดเพลงจ้ะ เบิ่งอันนู่นเบิ่งอันนี้